รายงานการฝึกประสบการณ์อาชีพ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลกุดบง จัดทำโดย นางสาวทิติมาสุภักดี ชั้นม สี่ทับสาม วันที่หนึ่ง จะได้ซักประวัติคนไข้และดูการทำงานของคุณหมอ วันที่สอง สังเกตการฉีดวัคซีนในเด็ก หนึ่ง เดือนถึง หก ปี และการตรวจฟันในเด็ก วันที่สาม การปฐมพยาบาลจากตะขาบกัดจนเป็นแผลใหญ่ วันที่สี่ การศึกษาการรักษาบาดแผลของคุณหมอ เพราะเป็นแผลที่ใหญ่และอันตรายต่อผู้ป่วย วันที่ห้า การปฐมพยาบาลเบื้องต้นของผู้ป่วยที่รถล้มและมีบาดแผลลึก วันที่หก เป็นวันที่คุณหมอให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัวยาและเครื่องมือในการทำฟัน หรือการอุดฟัน วันที่เจ็ด การช่วยคุณหมอในการเจาะเลือดและการเดินบัตรเพื่อประสานงาน วันที่แปด ได้จัดเก็บอุปกรณ์ให้เป็นเซตเพื่อให้สะดวกต่อการใช้งานของคุณหมอ วันที่เก้า วันสุดท้าย ได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นบนใบหน้า ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปฝึกประสบการณ์ในวันนี้ขอบคุณค่ะ